อืม สวัสดีครับ วันนี้วันที่เก้านะครับ สิงหาปีหกสี่ วันนี้พามา พามาชม พื้นที่ปลูกยางใหม่นะครับ ยางที่ผมปลูกเป็นพันธุ์ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นยางพันธุ์จากมาเลเซีย ก็ คือวันนี้มาตัด มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า วนเข้าคลุมตรงโคนต้นเขาครับ เพราะว่า มันจะจะได้ช่วยรักษาความชื้น เพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีฝนนะครับ มันตกก็ตกนิดเดียว ดินไม่ค่อยชื้นอะไร ก็คือคุมโคนรักษาความชื้นแล้วก็ บริเวณที่เราตัดหญ้าวนเข้ามามันก็จะ ไม่ค่อยมีหญ้าเกิดขึ้นนะมันก็ดี แล้วมันก็เป็นปุ๋ยทำให้ พอเราตัดตัดหญ้าไว้เงี้ย เดี๋ยวไส้เดือนเขาก็จะมาอยู่ มันจะเกิดไส้เดือนขึ้นมา เกิดการชอนไชดิน มันก็จะมีอาการระบายอากาศ ดินมันจะร่วนซุยดีฮะ แล้ว ต้นไม้เขาก็จะโตดี เพราะเคยเคยเห็นอยู่ในสวนยาง ผมตัด ท่อนมันสำปะหลังปลูกนะครับ ทีนี้ มันจะมีท่อนโคนกับท่อนปลายที่เราจะทิ้งอ่ะ ก็ทิ้งไว้ ตรง โคนต้นตามแถวของยางพาราครับ ผ่านไปพอพอ เศษลำมันสำปะหลังที่มันอยู่นานๆมันเปื่อยไป ต้นยางเขาก็ได้กินปุ๋ยจากตรงนั้นอ่ะ มันมันโตไวมากเลย ไวกว่าปกติเยอะฮะ ต้นเบ้อเร่อเลยทุกวันนี้ ทีนี้ก็เลย นึกถึงวินึกถึงว่า ถ้าเราทำให้มันคล้ายๆกันก็คือ ตัดหญ้าวนเข้ามา ให้มาคลุมบริเวณโคน ให้มันกลายเป็นปุ๋ยเป็นอะไรเนี่ย ให้เขาได้กินเป็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์อะ คิดว่าต้นมันจะสมบูรณ์ดี ที่ตรงนี้ก็ ไม่ได้ปลูกอะไรเสริมนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาไว้ปลูกมะละกอฮอลแลนด์ แต่ทีนี้พอดูสถานการณ์โควิดมันระบาดไม่หยุดนะฮะ มันหนักขึ้นเรื่อยๆ จากตอนนั้นมันก็ มีบ้าง ระลอกที่สอง แต่พอเจอแล้วระลอกที่สามเข้ามานี่มัน เจอสายพันธุ์อินเดียกับอังกฤษเข้ามามันมันไม่ไหว ถ้าปลูกแล้วมัน ได้ผลผลิตแล้วเราไปขายมันก็ไม่ได้ราคาเหมือนเดิม เพราะคนไม่ค่อยเดินตลาดกัน ก็เลยไม่ไม่ได้ปลูก ก็ปล่อยให้เป็นหญ้ารกอย่างนี้แหละ แล้วก็ตัด วนเข้ามาหากับ โคนโคนต้นยาง แล้วจะทีนี้ก็จะ จะเอาไม้ป่ามาปลูก ระหว่างร่องด้วยนะครับ พอแถวยางผมจะปลูกห่างกันอยู่ประมาณแปดเมตรกว่าๆ จะห่างกว่าปกติอยู่ฮะ ปกติก็ปลูกเจ็ดเมตร อันนี้ปลูกแปดเมตรกว่า ก็จะปลูกระหว่างระหว่างแถวนะ ช่วงกลางๆนี่แหละ พอซื้อพันธุ์มาแล้วล่ะ เป็น ไม้ตะเคียน ไม้ ยางนา นะฮะเครื่องตัดหญ้าผม เหลืออยู่ประมาณห้าต้นก็จะเสร็จแล้วล่ะ ตัดมาอยู่สองวันสามวัน วันนี้วันที่สี่ แต่ก็ไม่ได้ตัดเต็มเต็มทั้งวันนะครับ บางทีก็ตัดแค่ช่วงบ่าย บางทีก็ตัดแค่ช่วงเช้า เพราะว่าผมก็กรีดยางด้วย มันก็มันเพลียทำทั้งวันไม่ได้ ต้องนอนพักแล้วตอนบ่ายก็มาตัด แต่วันนี้เป็นวันหยุด ก็เลย เมื่อคืนหยุด อ่า ก็เลยมาตัดช่วงเช้าๆ อย่างฝั่งโน้นก็ตัดเสร็จแล้วนะฮะ เหลือเนี่ยนิดเดียว ก็ตัดวนเข้าไป สังเกตดูบริเวณที่เราตัดไปแล้วมัน ตัดคลุมไว้หลายๆวันนะครับ ไปไปเปิดดู เปิดหญ้าที่มันคลุมตรงโคนดู ดินมันยังดินมันยังชื้นอยู่นะฮะ ตอนที่ตัดก็ไม่ดินก็ไม่ได้ชื้นเท่าไหร่หรอก แต่เวลาตัด คลุมไว้หลายวัน ก็เลยลองไปเปิดดูแล้วก็มือมือคมๆดู คือความชื้นมันก็ยังมีแล้วก็ดินมันมันยังนิ่มอยู่อะ เย็นๆนิ่มๆอยู่ แต่ว่าด้านข้างนี่แข็งโป๊กเลย ก็สำหรับใครที่ อยากจะปลูกยางพาราใหม่นะครับ ลองลองวิธีนี้ดูก็ได้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้า ถ้ามันไม่ใช่หญ้าคานะครับ ถ้าเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าทั่วๆไปเนี่ย ของผมมันจะมีหญ้าคอมมิวนิสต์ ต้น สาบม่วงเนี่ย ต้นสาบม่วง ต้นไม้ที่มันไม่ ไม่ได้อะไรนักหนาเหมือนหญ้าคาก็ตัด มันดีกว่าการใช้สารเคมีครับ เพราะว่าเราใช้สารเคมีฉีดตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ต้นเล็กๆมัน มันมันจะทำให้หน้ายางมันตาย ตายนึ่งเร็วอะผม สวน ที่ผมให้เขากรีดให้ทุกวันเนี้ยกรีดไปดีๆไม่นานนะ จุดไหนจุดไหนที่ ใช้ยาฆ่าหญ้า ฉีดบ่อยๆอะฮะ ที่เป็นยาดูดซึมอะ ตรงนั้นน่ะหน้าตายเยอะมากเลย มาส่วนนี้ก็พยายาม ถ้าไม่มียาฆ่าก็คือจะไม่ใช้เลย จะตัดตัดกับไถแค่นั้นนะตัดไถตัดไถ จะทำให้ต้น ยางพาราเราไม่เจอกับ ยาฆ่าหญ้าเขาก็จะสมบูรณ์แข็งแรง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ใครอยากจะปลูกยางอยากจะ ดูแลสวนยางให้ดีๆ ลองลองใช้วิธีแบบผมดูก็ได้ เพราะว่าผม สังเกตดูแล้วมันมันโอเคอยู่ อดทนเหนื่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันสี่ห้าปีแล้วมันโตต้นคลุมมันก็สบายแล้วแหละ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ